ฝ่ายพระสารีบุตรเมื่อบวชแล้วได้กึ่งเดือน พักอยู่กับพระศาสดาณถ้ำสุกรขาตา บนภูเขาคิชกูฏเขตเมืองราชคฤห์นั่นเอง ปริพาชกผู้หนึ่งชื่อทีฆนขะอัคคิเวสนโครธ ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตรเที่ยวเดินตามหาลุงของตน มาพบพระสารีบุตรกำลังอยู่ถวายงานพัดพระศาสดาอยู่ เกิดความไม่พอใจจึงกล่าวขึ้นว่า พระโคดมข้าพเจ้ามีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่พอใจหมด พระราดา คำกล่าวทำนองนี้เป็นการกล่าวกระทบเป็นเชิงว่า เขาไม่พอใจพระศาสดาผู้ให้พระสารีบุตรผู้เป็นลุงของเขาบวช เพราะพระศาสดาก็รวมอยู่ในคำว่าสิ่งทั้งปวง พระผู้มีพระภาคผู้ทรงอนาวรณญาณทรงแตกฉานในถ้อยคำภาษาและความหมายตรัสตอบว่า อัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นความเห็นอย่างนั้นก็ไม่ควรแก่ท่าน ท่านควรจะไม่ชอบความเห็นอย่างนั้นเสียด้วย อัคคิเวสนะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา เราไม่ชอบใจหมด พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา เราชอบใจหมด พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่า บางสิ่งควรแก่เราเราชอบใจ บางสิ่งไม่ควรแก่เราเราไม่ชอบใจ อัคคิเวสนะ ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกแรกนั้นเอียงไปในทางเกลียดชังสิ่งทั้งปวง ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่สอง เอียงไปในทางกำหนัดรักใคร่สิ่งทั้งปวง และทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่สาม เอียงไปในทางกำหนัดยินดีบางสิ่งและเกลียดชังบางสิ่ง ผู้รู้พิจารณาเห็นว่า ถ้าเราถือมั่นทิฏฐินั้นอย่างหนึ่งอย่างใดกล่าวว่า สิ่งนี้แลจริงสิ่งอื่นหาจริงไม่ ก็ต้องถือผิดจากสองพวกที่มีทิฏฐิไม่เหมือนตน ครั้นถือผิดกันขึ้น การวิวาทเถียงกันก็มีขึ้น ครั้นวิวาทมีขึ้น การพิฆาตมาดหมายก็มีขึ้น เมื่อความพิฆาตมีขึ้น การเบียดเบียนกันก็มีขึ้น ผู้รู้เห็นอย่างนี้แล้วย่อมละทิฏฐินั้นเสียด้วย ไม่ทำทิฏฐิอื่นให้เกิดขึ้นด้วย ครั้นแล้ว ทรงแสดงอุบายแห่งการละความยึดมั่นถือมั่นว่า อัคคิเวสนะ กายนี้เป็นของประชุมลงแห่งดินน้ำลมไฟ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญขึ้นเพราะข้าวสุกและขนมนมเนย ต้องอบต้องอาบเพื่อกันกลิ่นเหม็น ต้องขัดสีมลทินอยู่เป็นนิจ มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดา ผู้มีจักษุควรพิจารณากายนี้ว่า เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยาก เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศร เพราะความยากลำบากชำรุดทรุดโทรม เป็นของว่างเปล่าไม่ใช่ตัวตน เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้ย่อมละความพอใจรักใคร่ ต่อความกระวนกระวายกายนี้เสียได้ ดูก่อนผู้แสวงหาสัจจะ ตลอดชีวิตของมนุษย์มีอะไรเล่าจะเป็นภาระหนัก ที่ยิ่งไปกว่าความต้องประคับประหงมกายให้อยู่รอดให้เป็นไปได้ มนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกินก็เพื่อกายนี้ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของกายนี้ มันเป็นเหมือนแผลใหม่ที่ต้องประคบประหงมต้องใส่ยาทาพอกกันอยู่เป็นเนืองนิด พระศาสดาจึงตรัสว่า ไม่มีความทุกข์ใดเสมอด้วยการบริหารขันธ์ ทั้งๆที่เป็นดังนี้ มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้ เห็นกายนี้เป็นของสวยของงาม น่าอภิรมย์ชมชื่น ยื้อแย่งฆ่าฟันกันเพราะเหตุแห่งกายนี้ ต้องร้องไห้คร่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝีเป็นดังแผลใหม่นี้ เพราะติดใจในความสวยงามเข้าใจว่า จะให้ความสุขแก่ตนได้ อันที่จริงกายนี้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ทั่วไป มีกระดูกเป็นโครง มีเส้นเอ็นเป็นเครื่องรึงรัด มีเนื้อเป็นเครื่องพอก และมีหนังบางๆ ปกปิดหุ้มห่อสิ่งปฏิกูลทั้งหลายพรางตาไว้ จึงปรากฏแก่คนทั้งหลายผู้มองอย่างผิวเผินว่า เป็นของสวยงามน่าลูบคลำสัมผัส แต่ว่าอันที่จริงแล้ว ความสวยงามสิ้นสุดแค่ผิวหนังเท่านั้นเอง ถ้าลอกเอาผิวหนังออก คนที่รักกันปานจะกลืนก็คงวิ่งหนีไปแน่ อันหนึ่ง ผิวหนังที่ว่าสวยนั่นเองก็เปรอะเปื้อนด้วยฝุ่นและเหงื่อไคล ต้องคอยชำระขัดสีอยู่เป็นเนืองนิด เว้นการชำระล้างและขัดสีแม้เพียงวันเดียว ก็มีกลิ่นเหม็นสาบเป็นที่รังเกียจแหนงนายแม้แห่งเจ้าของกายนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสสอนให้พวกเราพิจารณาเนืองๆซึ่งกายคติภาวนาคือการคำนึงกายนี้ว่า ไม่งามโสโครก เป็นที่ตั้งลงและไหลออกแห่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย ดูก่อนอคิเวสนะ อันหนึ่งเวทนาสามอย่างคือ สุขทุกข์และอุเบกขา เมื่อใดบุคคลเสวยสุข เมื่อนั้นเขาไม่ได้เสวยทุกข์และอุเบกขา เมื่อใดเสวยทุกข์เมื่อนั้นไม่ได้เสวยสุขและอุเบกขา สุขทุกข์และอุเบกขาทั้งสามอย่างไม่เที่ยงปัจจัยปรุงแต่ง เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย มีความสิ้นไปเสื่อมไป คลายไปดับไปเป็นธรรมดา สาวกของพระอริยะฟังดังนี้แล้ว เมื่อเห็นตามอย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในสุขและทุกข์และอุเบกขา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นจากเครื่องยึดมั่นถือมั่น เมื่อพ้นแล้วก็เกิดญาณรู้ว่าพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นรู้ชัดว่า ความเกิดสิ้นแล้ว ผู้พ้นแล้วอย่างนี้ย่อมไม่วิวาททุ่มเถียงกับใครกับผู้ใด ด้วยทิฏฐิของตน โวหารใดที่เขาพูดกันในโลก ก็พูดตามโวหารนั้นแต่ว่า ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิใดๆ ท่านผู้แสวงสัจจะ คนส่วนมากเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นหรือได้ประสบสุขสำคัญมั่นหมายว่า ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืน ติดยึดจึงมีความทุกข์มากขึ้นเพราะกลัวว่า ความทุกข์อย่างนั้นๆจะสถิตอยู่ในใจของตนตลอดไป จึงตีโพยตีพายพร่ำเพ้อรำพัน ส่วนคนที่ประสบสุขเล่าก็เพลิดเพลินในความสุขด้วยสำคัญมั่นหมายว่า สุขที่เกิดแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืน จึงติดสุข พอสุขแปรปรวนก็เกิดทุกข์ขึ้น เหมือนคนเห็นเงาดวงจันทร์ในขันน้ำจึงคว้าเอา ก็คว้าขันน้ำนั่นเองหาถูกดวงจันทร์ไม่ พระราดาเอ่ย อันที่จริงแล้วทั้งสุขและทุกข์เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย และแปรปรวนไปเพราะการแปรปรวนแห่งเหตุ ดับไปเพราะการดับแห่งเหตุ ขณะนั้นพระสารีบุตรนั่งถวายงานพัดอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์แห่งพระศาสดา ได้ฟังพระพุทธดำรัสที่ตรัสแก่ทีฆนขปริพาชก พลางดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ละความยึดมั่นถือมั่นธรรมทั้งหลาย มีทิฏฐิและเวทนาเป็นต้น เมื่อท่านพิจารณาไปตามกระแสพระธรรมเทศนาด้วยโยนิโสมนสิการ จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน ส่วนทีฆนขปริพาชกนั้น ได้ดวงตาเห็นธรรมสิ้นความเคลือบแคลงสงสัย ในบวรพระพุทธศาสนา ทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระศาสดาว่า เหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนที่หลงทาง ส่องประทีปในที่มืดให้ผู้มีจักษุได้เห็นรูป และแล้วแสดงตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต บัดนี้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาแล้ว ได้ย่ำยีความเมาทั้งปวงแล้ว ได้นำความกระหายทั้งปวงออกแล้ว ถอนอาลัยทั้งปวงออกได้แล้ว ตัดวัฏฏะได้แล้ว สิ้นตัณหาแล้ว สำรอกราคะได้แล้ว ดับกิเลสทั้งปวงได้สนิทแล้ว อันว่าภาวะแห่งอรหัตผลนั้น ทำให้จิตลบเสียได้ซึ่งสมมุติบัญญัติทั้งปวง ซึ่งเคยติดใจมานานเพราะจิตได้หลุดพ้นจากความยึดมั่นในสมมุติบัญญัติใดๆแล้ว คงเรียกสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามสมมุติบัญญัติตามสมมุติโวหารของโลกแต่ไม่ติดไม่มีอะไรในสิ่งนั้นๆผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานนั้น เนื่องจากดับเหตุแห่งทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ความทุกข์จึงไม่เกิดขึ้นมีแต่ความสุขล้วนๆ เป็นสุขที่ไม่เจือด้วยอามิสคือเหยื่อของโลก แต่เป็นสุขและปราโมทย์ซึ่งเกิดจากธรรม มีความเย็นฉ่ำในดวงจิตเพราะไม่ถูกกิเลสเผาลนให้เล่าร้อน กระแสดวงจิตของท่านไม่มีความเศร้าหมองหรือความชั่ว หลงเหลือเจือปนอยู่เลย ความกระเสือกกระสนกระวนกระวายแห่งดวงจิตได้ดับลง สิ้นสุดลงตรงนิพพานนี้ และตรงนี้เองที่ความไข้ทางจิตได้ถูกเยียวยาให้หายขาด ไม่กำเริบอีก ความระหกระเหินแห่งชีวิตในสังสารวัฏก็สิ้นสุดลงตรงนี้ และตรงนี้เอง ที่ให้ความมั่นใจความสงบราบเรียบ ความชื่นสุขอันละเอียดอ่อนละมุนละไม ความบริสุทธิ์และความสดชื่นที่แท้จริงแก่ชีวิต โลกิยสุข เหมือนสุขของคนไข้ที่ได้กินของแสลง มันให้สุขนิดหน่อยขณะกินเพื่อจะได้ทุกข์มากขึ้นและยืดเยื้อออกไป เมื่อมองดูด้วยปัญญาจักษุแล้ว โลกิยสุขจึงเป็นของน่ากลัวน่าหวาดหวั่นระแวง ไม่น่าไว้ใจเต็มไปด้วยภัย เจือไปด้วยโทษทุกข์นานาประการ แต่ที่คนทั้งหลายชอบก็เพราะว่า เป็นความสุขที่หาได้ง่าย และเพราะความใคร่หรือความกระหายทางจิตผลักดันให้แสวงหา ดูก่อนผู้แสวงหาสัจจะ ท่านเห็นเรื่องต่อไปนี้เป็นอย่างไร ควรชื่นชมหรือว่าควรเศร้าสลด คนผู้หนึ่งถูกผลักดันให้ดันด้นเข้าไปในป่ารก มันระดะไปด้วยเรียวหนามและทางอันขรุขระ ขณะที่กำลังเหนื่อยจนจะหมดกำลังอยู่นั้น เขาเผชิญหน้ากับช้างป่าซึ่งดุร้าย เขาออกวิ่งหนีด้วยความตกใจกลัว มาเจอสระใหญ่ซึ่งมีลักษณะคล้ายทะเลสาบน้อยๆในป่าลึกนั้น เขากระโดดลงไปในทะเลสาบน้อยๆนั้น เขาคิดว่า คงจะพ้นอันตรายได้ แต่ทันใดนั้นจระเข้ก็ปรากฏขึ้น เขากระโดดขึ้นจากน้ำรีบหนีขึ้นต้นไม้ใหญ่ ได้พบรวงผึ้ง ซึ่งมีน้ำผึ้งหยดลงมาเป็นครั้งคราว เขากำลังจะอ้าปากรองรับหยดน้ำผึ้ง ก็บังเอิญเหลียวไปเห็นงูใหญ่สองตัว ชูคอแผ่พังพานลงมายังเขาอย่างปองร้าย เขาตกใจวิ่งหนีแต่ด้วยความกระหายอยากได้รสน้ำผึ้ง จึงยอมเสี่ยงชีวิต อ้าปากรองรับหยดน้ำผึ้งท่ามกลางอสรพิษทั้งสอง เขาดื่มน้ำผึ้งโดยกายและใจที่ประหวั่นพลั่นพรึง ดูก่อนผู้แสวงหาสัจจะ น้ำผึ้งท่ามกลางอสรพิษทั้งสองฉันใด โลกียสุขก็ฉันนั้น มันอยู่ระหว่างอันตรายนานาประการ ความตาย เหมือนช้างใหญ่ที่ดักอยู่หน้าของคนทุกคน ทะเลสาบหรือป่าใหญ่อันชุกชุมด้วยสัตว์ร้าย คือสังสารวัฏ ภพอันเป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีกิเลสยังไม่สิ้น อสรพิษ ก็คืออันตรายรอบด้านแห่งผู้ซึ่ง ติดพันอยู่ในโลกียสุข น้ำผึ้งระหว่างปากงู คือโลกียสุขนั่นเอง โลกียสุข น้ำผึ้งระหว่างปากงู บางคราวพระศาสดาตรัสเปรียบโลกียสุข เสมือนน้ำผึ้งซึ่งฉาบไล้อยู่ที่ปลายศัสตราอันแหลมคม ผู้ลิ้มเลียโดยไม่ระวัง ย่อมถูกคมศัสตราบาดปากบาดลิ้นอย่างแน่นอน มันเป็นภาวะที่น่าหวาดเสียว น่าสะพรึงกลัวไม่ใช่หรือ ความแก่ความเจ็บความตาย ความโศกเศร้าเสียใจพิไรรำพัน ความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจความต้องพลัดพรากจากสิ่งและบุคคลอันเป็นที่รัก ความต้องประสบกับสิ่งและบุคคลอันไม่เป็นที่รัก ความไม่ได้อย่างใจหวังเหล่านี้ มีประจำอยู่ในมวลมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย มันไม่ใช่โทษแห่งความติดพันในโลกยสุขดอกหรือ มันไม่ใช่ภัยในสังสารวัฏดอกหรือ แต่ในนิพพานไม่มีโทษเหล่านี้ไม่มีภัยเหล่านี้ นิพพานเป็นโลกุตตรสุข สุขที่อยู่เหนือโลก ไม่เกี่ยวกับโลก เป็นความสุขที่เกษมปลอดภัยสงบเยือกเย็นชื่นฉ่ำเกินเปรียบ บัดนี้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้ถึงแล้วซึ่งสุขนี้ ท่านรู้สึกเสมือนว่า ได้ถอนตนขึ้นจากลมเลน เสมือนกับว่า ได้ก้าวขึ้นจากกองถ่านเพลิง เสมือนกับว่า เคยหลงป่าอันเต็มไปด้วยอันตราย แล้วออกจากป่าได้ ดำรงอยู่ในแดนที่ปลอดภัย เชื่อแล้วที่พระบรมศาสดาตรัสว่า พระนิพพานคือการกำจัดกิเลสเสียได้นั้น เป็นบรมสุข แอกคู่อันทารุณของวัฏฏะ ซึ่งครอบใจของสรรพสัตว์และครูดสีให้ชอกช้ำระบม เสมือนแอกคู่บนคอโคตัวที่เดินเวียนอยู่ในทุ่งกว้าง บัดนี้ได้ถูกปลดออกแล้ว อะไรเล่าคือแอกคู่นั้น มันคือความเป็นคู่แห่งโลกิยธรรม ซึ่งครอบงำจิตใจของโลกิยชนอยู่ เช่นมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขและทุกข์ ความสมหวัง ความผิดหวังเป็นต้น ตราบใดที่บุคคลยังตกอยู่ภายใต้การครอบงำของความเป็นคู่ แห่งโลกียธรรมนี้ ตราบนั้น ดวงจิตของเขาจะพบกับความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ดวงจิตของเขาจะไม่ได้รับอิสระเสรี เขาจะต้องมีดวงใจที่ชอกช้ำระบม เดินวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ ภายใต้การคลูดสีของโลกียธรรม เช่นโคคู่ เดินวนเวียนอยู่ในทุ่งกว้าง พร้อมกับการคลูดสีของแอกบนคอ โคที่รับการปลดแอกแล้วย่อมมีเสรีภาพ เบาสบาย ท่องเที่ยวไปในที่ที่โคจรได้ตามใจปรารถนาฉันใด บุคคลผู้ปลดแอกคือโลกียธรรมนี้ออกจากใจของตนได้แล้วก็ฉันนั้น ย่อมได้พบเสรีภาพทางจิตอันหาขอบเขตมิได้ มีความสงบสุขอย่างล้ำลึก แจ่มใสเบิกบานสุดประมาณ แม้ร่างกายจะยังอยู่ในโลก แต่ใจของเขาอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตตรจิต คือจิตที่ถอนออกจากอารมณ์ของโลกได้แล้วสงบนิ่ง ไม่ขึ้นลงอันโลกิยารมณ์จะทำให้หวั่นไหวไม่ได้ เสมือนสิงโตราชาแห่งสัตว์ มิได้สะดุ้งหวั่นไหวด้วยเสียงแห่งสัตว์ไพร ท่านไม่ติดในลาภยศนินทาและสรรเสริญ เสมือนลมไม่ติดตาข่าย ใบและดอกของปทุมชาติไม่ติดน้ำ ดำรงตนอยู่ในโลก อย่างอิสระเสรีอย่างแท้จริง อันอะไรอะไรครอบงำมิได้ ช่างน่าปรารถนาอะไรเช่นนั้น อรหัตผล ยอดแห่งคุณธรรมของเทวดาและมนุษย์